สวัสดีนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศฝนตกจักหน่อยนะครับบ่ค่อยได้อัพคลิปเท่าใดนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ จะพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาชำนะครับ กิ่ง ไทรเกาหลีนะครับที่ รอบก่อนนะครับได้ เสียบยอดให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับ มันก็จะมีบางกิ่งนะที่เราต้อง ตัดออกนะครับจากลำต้นนะครับ เป็นกิ่งที่เราบ่เอาแล้วนะครับ ถ้าจะทิ้งไปก็เสียดายนะครับ ก็เลยจะ เอามาชำไว้นะครับ เพื่อเลี้ยงไว้แล้วก็เฮ็ดเป็นต้นตอ ในอนาคตนะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก 3 ปี 5 ปีนะ 10 ปีนะ เราจั่ง จะได้ต้นตอที่ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือเป็นการนะครับ ประหยัดนะในเรื่องของ ต้นทุนนะในการซื้อ ต้นตอนะ เพราะว่าต้นหนึ่งก็ประมาณ 80 บาทนะครับถ้าแถวบ้านนะก็ประมาณ 80 บาทขึ้นไปนะครับ ต้นก็บ่ได้สูงนะครับ ประมาณ 50 เซนนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงไว้นะครับ ถ้าเราทิ้งมันก็เสียดายนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ก็บ่มีหยัง มื้อนี้ผมใช้อันนี้เป็นดินดำนะครับ ผสมกับ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็เป็นขุยมะพร้าวพวกที่ ชำ กิ่งนะครับ มันจะมีบางต้นที่ตายผมก็ เอาออกจาก ถ้วยชำนะ แล้วก็เอามาผสมนะฮะ เดี๋ยวก็ใส่ถุงดำเอานะครับ เป็นถุง น้อยๆนะครับ มันมีอยู่แบบใดเราก็ใส่แบบนั้นไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาเร่งรากนะครับ ตอนแรกก็ ว่าจะบ่ใส่นะครับ แต่ว่าก็แช่จักหน่อยนะครับ ช่วงนี้มัน อากาศเปลี่ยนดู กำลังจะปลายฝนต้นหนาวนะครับ ฝนเร่งจักหน่อย นะ เพื่อออกมาแล้วรากเน่านะครับ อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ตัดออกจาก ต้นนะ เดี๋ยวก็จะรีดๆออกจักหน่อยแล้วก็จับชำได้เลยนะครับ ง่ายๆ เราก็ ตัดพวกแหนงพวกหยังออกนะครับ เพราะว่ามันเสียบบ่ได้นะ เราก็ตัดออก ประมาณนี้ฮะแช่น้ำยาเร่งรากไว้นะครับ ถ้ากิ่งใหญ่ก็เสียบ2ต้นก็ได้นะครับ จริงๆบ่ต้องแช่ก็ได้นะครับ น้ำยาเร่งรากนี่ แต่ว่าพอดีมันมีอยู่นี่แล้วนะครับ ก็เลยแช่มันเป็นพิธีซื่อ หลังจากที่เรารีด กิ่งแขนงที่เราบ่เอาออกแล้วนะครับ เราก็แช่น้ำยาเร่งรากประมาณ 5 นาทีก็ได้นะครับ ผม บ่แช่หลายรอบนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการ เสียบลงไปเลยนะครับ ดินนี้เป็นดินที่ ท่านได้รดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราชำแล้วเราจึงจะรดน้ำเทีเดียวนะครับ มื้อนี้จะชำแบบง่ายเลยนะครับ แบบ เด็ดแล้วก็จิ้มลงไปเลยนะครับเราจะบ่มีการ ครอบถุงครอบหยังนะครับ เพราะว่าคิดว่า มันน่าจะติดง่ายอยู่แล้วนะครับไทรพวกนี้นะครับ คงจะบ่คือ ช้อนเงินช้อนทองเท่าใดนะครับ เดี๋ยวช้อนเงินช้อนทองเดี๋ยวถ้าดินมันเหลือนะเดี๋ยวจะลองเอามาชำเบิ่งแบบ บ่ต้อง ควบอากาศนะครับแบบชำแบบเพียวๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับ ช่วงนี้ ฝนตกนะฮะอากาศเย็นจักหน่อยนะเดี๋ยวจะลองชำแบบง่ายๆเบิ่งนะครับฝากเพื่อนสมาชิกลองติดตามเบิ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ จะชำทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับ เพื่อท่านใดที่สนใจนะครับ อยากลองเบิ่งนะครับว่า มันจะตายหรือว่ามันจะบ่ตายนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้เบิ่งก่อนนะครับ เพื่อนสมาชิกจึงจะบ่ได้เสียเวลานะครับ ในการ ไปกรอกดินใส่ถุงไปตัดนี่มาชำนะครับ ถ้ามันบ่รอดก็ ตัดออกแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้วนะฮะจะลอง ชำไว้นะครับ เพื่อมันติดนะจะได้บ่เสียของนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ กดให้มันแน่นจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลา ที่เรารดน้ำแล้วมันจะบ่ได้โยกนะครับ นี่นะ ดินก็บ่ได้ใส่เต็มนะครับ เพื่อว่าตายผมขี้คร้านเคาะดินออก ถ้าเป็นพวกแขนงไอ้ที่เราตัดออกแล้วหนีบออกแล้วนะครับเราก็จับเสียบลงไปเลยนะครับ นะเสียบลงไปเลยบ่ต้องแช่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะ ติดก็ดีว่าติดก็แล้วไปนะครับ มันต้องมีจักครึ่งอะนะที่ติดเนาะ เลี้ยงไว้ครับ เพื่อมีเวลานะครับก็ รดน้ำแหน่ปล่อยแหน่รดน้ำแหน่ปล่อยแหน่นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้อ ต้นแบบนี้มานะครับเห็นเขาขายกันก็ประมาณ กี่บาทอะ4 ถึง 8 บาทนะต้นเล็กๆนี่นะครับ เพื่อว่าอีกหลายปีนะครับ เพื่อต้นไทรย้อยมันหมดนะครับเราก็จะได้ ใช้ต้นนี้แหละ ในการเป็นต้นพันธุ์ในการเสียบช้อนเงินช้อนทองของเรานะครับ สำหรับต้นที่ซื้อมานะครับ ที่เพื่อนสมาชิกติดตามเบิ่งนะครับ ตอนนี้ราก น้อยๆนะกำลังเริ่มย่อยแล้วของผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับ ช่วงนี้บักม่วงก็บ่ค่อยได้ถ่ายลงเท่าใดนะมันฝนตกมันแฉะนะครับ ถึงบ่ค่อยติดหลายปีนี้ มื้อนี้อยู่บ้านว่างๆนะครับก็เลย นะอัพลงให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนำ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ เคยชำแล้วนะครับจั่งใดก็เข้ามาเม้นทักทายกันได้นะครับว่าติดบ่ติดนะ โอเคเดี๋ยวผมขอชำก่อนนะเดี๋ยวเสร็จแล้วถ่ายเพื่อนสมาชิกเบิ่ง หลังจากที่ชำแล้วเมื่อกี้นะครับก็ได้ประมาณ40ถุงนะครับ ปริมาณคร่าวๆนะครับผม เราจะ รดน้ำแล้วก็ปล่อยไว้นะครับปล่อยถูกฝนไปเลยนะครับจะบ่มีการครอบถุง เป็นการชำแบบง่ายๆเลยนะครับซึ่ง รอบก่อนนะครับที่ผม ได้เปลี่ยนยอดนะครับแล้วผมก็เอากิ่งที่ผมตัดออกเนี่ยเหน็บไว้ข้างๆต้นนะฮะ ก็ผ่านไป 2-3 อาทิตย์ก็ยังติดอยู่คือเก่านะครับผมสังเกตโลกออกมาเบิ่งก็ เริ่มมีรากแตกออกมานะครับมื้อนี้ก็เลยลองมาชำเบิ่งนะครับเป็นวิธีการแบบง่ายนะครับ เดี๋ยวนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายอัพ ให้เพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับเพื่อเพื่อนสมาชิกสนใจอยากไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับอันนี้เป็น กิ่งนะไทรเกาหลีที่เราตัดออกจากต้นที่เราเสียบยอดช้อนเงินช้อนทองเข้าไปนะครับ เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องถิ้มอยู่แล้วนะเราลองเอามาชำไว้แล้วก็เลี้ยง ไปจักปี2ปีนะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนยอดเป็นช้อนเงินช้อนทองเป็นการประหยัด ต้นทุนในการซื้อนะฮะหรือว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากเอาไปเฮ็ดเป็นต้นไม้ประดับเป็นแนวรั้วแนวกำแพงอิหยังก็ สามารถเฮ็ดได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ รดน้ำนะฮะลองรดน้ำก่อน เนี่ยหลังจากที่เรารดน้ำแล้วเราก็จะปล่อย ไว้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่า มันฝนตกอยู่ 2-3 มื้อติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจก็ติดตามไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวอัพลงให้เบิ่งจะได้บ่ต้องเป็นการเสียเวลาเพื่อนสมาชิกนะครับผม นะ เฮ็ดทดลองเพื่อนสมาชิกเบิ่งนะครับผม ส่วนนี้เป็น ช้อนเงินช้อนทองที่ผมตัดมาพร้อมกันเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะลองมา ใส่กระถาง แล้วก็ชำเบิ่งนะ สิเฮ็ดวิธีแบบนี้ลองเบิ่งนะครับแบบ บ่ต้องคุม อากาศลองเบิ่งว่าจะติดบ่ติดนะครับผม เพื่อนสมาชิกท่านใดที่สนใจก็ติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่า คลิปนี้มันจะยาวเกินไปผมขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับผมสำหรับการรับชมและการติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ